คดีร่วมกันลักทรัพย์ที่ศาลจังหวัดพิษณุโลกนี้ดูเผินๆเหมือนคดีอาญาทั่วไป แต่แท้จริงกลับซ่อนปมความสัมพันธ์ทางสายเลือดและข้อกฎหมายอันซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องความผิดอันยอมความได้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง ที่บัญญัติว่าความผิดลักทรัพย์ หากเป็นการกระทำที่ผู้สืบสันดานกระทำต่อผู้บุพการี แม้กฎหมายมิได้บัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้ ก็ให้เป็นความผิดอันยอมความได้ และการที่ความผิดตามมาตรา สามสามหก ทวิ เป็นเพียงเหตุเพิ่มโทษของมาตรา สามสามห้า เท่านั้น มิใช่ความผิดต่างหาก ซึ่งส่งผลต่อการระงับไปของสิทธิในการนำคดีอาญามาฟ้อง หากมีการถอนคำร้องทุกข์ในห้องพิจารณาคดี ทนายสมศักดิ์ยืนขึ้น แววตาคมกริบกวาดมองไปที่พยานโจทก์ พยานครับ ท่านยืนยันว่าจำเลยที่หนึ่งคือลูกชายของท่านที่แท้จริงใช่หรือไม่ครับ พยานโจทก์ซึ่งเป็นหญิงชราที่ดูอิดโรย ตอบเสียงแผ่ว ใช่ค่ะ เขาเป็นลูกชายของฉัน และทรัพย์สินที่ถูกลักไปนั้น เป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียวใช่หรือไม่ครับ ทนายสมศักดิ์ถามต่อเสียงหนักแน่น ใช่ค่ะ พยานโจทก์ตอบ ทนายสมศักดิ์หันไปทางองค์คณะผู้พิพากษา เรียนท่านศาลที่เคารพ โดยพยานโจทก์ได้ยืนยันแล้วว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้สืบสันดานของตน และทรัพย์ที่ถูกลักไปเป็นของพยานแต่เพียงผู้เดียว กรณีนี้จึงเข้าข่ายความผิดอันยอมความได้ตามปอมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง ที่บัญญัติไว้ชัดแจ้งว่าความผิดดังกล่าวให้เป็นความผิดอันยอมความได้ และในกรณีนี้ผู้เสียหายได้มีการถอนคำร้องทุกข์ในส่วนของจำเลยที่หนึ่งแล้ว สิทธิในการนำคดีอาญามาฟ้องจำเลยที่หนึ่งจึงเป็นอันระงับไป ตามปวิอาญามาตรา สามสิบเก้า วงเล็บสอง อัยการโจทก์ลุกขึ้นค้านทันควัน เรียนท่านศาลที่เคารพ คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยที่หนึ่งตามปอมาตรา สามสามหก ทวิด้วย ซึ่งเป็นความผิดที่มีบทลงโทษสูงกว่า ทนายสมศักดิ์แย้งกลับอย่างใจเย็น ท่านอัยการโจทก์โปรดทราบว่ามาตรา สามสามหก ทวิ เป็นเพียงบทบัญญัติถึงเหตุที่จะทำให้ผู้กระทำความผิดอาญามาตรา สามสามห้า ต้องระวังโทษหนักขึ้น หาใช่เป็นความผิดอีกบทหนึ่งต่างหากไม่ การกระทำความผิดของจำเลยที่หนึ่งจึงยังคงอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ของปอมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสองอย่างสมบูรณ์ การที่ผู้เสียหายได้มีการถอนคำร้องทุกข์ไปแล้วนั้น ย่อมส่งผลให้คดีอาญาในส่วนของจำเลยที่หนึ่งระงับไปโดยผลของกฎหมาย การซักค้านดำเนินไปอย่างเข้มข้น ทนายทั้งสองฝ่ายต่างงัดข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงมาต่อสู้กันอย่างดุเดือด หลายสัปดาห์ผ่านไป ในวันนัดอ่านคำพิพากษา ทนายสมศักดิ์พร้อมด้วยสิชา เลขาสาวหน้าห้องมองดูจำเลยที่หนึ่งด้วยความหวัง สิชาหันไปกระซิบกับทนายสมศักดิ์ อาจารย์คะ คดีนี้พลิกไปพลิกมาจนหนูแทบหยุดหายใจ นั่นแหละคือเสน่ห์ของการต่อสู้ในศาลสิชา ทุกคำถาม ทุกการซักค้านมีผลต่อชะตาชีวิตคน ทนายสมศักดิ์ตอบด้วยรอยยิ้มบางๆ องค์คณะผู้พิพากษาเริ่มอ่านคำพิพากษาเสียงดังก้องไปทั่วห้องพิจารณา
พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่หนึ่งไม่มีความผิดในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบห้า วงเล็บหนึ่งประกอบมาตรา สามร้อยสามสิบหก ทวิ เนื่องจากสิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องจำเลยที่หนึ่งเป็นอันระงับไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สามสิบเก้า วงเล็บสองประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง เสียงถอนหายใจด้วยความโล่งอกดังขึ้นจากฝั่งจำเลย ทนายสมศักดิ์หลับตาลงช้าๆ พลางนึกถึงสัจธรรมของกฎหมายที่ไม่ได้มีไว้เพียงลงโทษ แต่ยังมีไว้เพื่อเยียวยาและให้โอกาส การให้อภัยจากผู้เป็นบุพการี แม้จะเกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้ง ก็ยังคงเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้เสมอ